เฮ้ยมันจำเอินได้มันจำเอินได้มันพาเอินไปหลบ เดี๋ยวแฟนฉันมาเห็นนะ เดี๋ยวแฟนฉันมาเห็น เดี๋ยวแฟนเราจะเห็นนะ เดี๋ยวแฟนเราจะเห็น แฟนเราไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวแฟนเรามาเห็นนะระวังเธอตายนะถ้าสมมุติว่าแฟนเรามาเห็นน่ะ ดูหน้าตาฉันสิ สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ได้ยินเสียงไฟเผาใกล้ๆใช่ปะเฮ้ย แฟนกูมาแล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวมันเผากูแล้ว <laughs> ให้ทุกคนแฟนเราเห็นได้ไงวะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอิญก็มาที่โหมดฟรีสไตล์กับอาม่าสองคนนะ เราจะมาแกล้งอาม่ากันนะทุกคน ดูมันเล่นอะไรของมัน คิงคองยางยืด อะไรคือคิงคองยางยืดวันนี้ ไปหาจีบผู้บ่าวก่อน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง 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 คนนี้มันคุยกันอยู่ทุกคน เราจะแย่งแฟนคนอื่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวนี้มันเอาปืนมา มันเอาปืนมา มันขำเหรอ คนอื่นจะแย่งไอ้คนนี้ มาดูแมวห้องพี่วะสัน เฮีย ดูนะคะว่าแฟนเขามันจะอะไร ไปดูอะไรนะ แฟนมันด่าอาม่า ไปดูห้องอะไรมันด่าอะไรวะ อ่านไม่ทัน ไม่สนใจให้เอิญด้วยทุกคน เขามาส่งใจให้เอิญด้วย เฮ้ย แฟนมันยืนมองเอิญอยู่ แฟนเขาไม่สนใจเราเลย เอ้ย รักพี่วะสันเย้ย โนไม่ให้รักไม่ให้รัก เนี่ย มันไปไหนวะ ไปนำกันเบิดบัดนี้ ตามไปดีกว่า <laughs> แน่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 เขาต้องอยู่ในนี้แน่ๆ ไปหาผู้บ่าวให้นี่ดีกว่า ตามหาเนื้อคู่ อ้าว ฉันต้องอ้าวอีปุยฝ้ายไอ้นี่แหม่ ไม่ เฮ้ย
Run.
เอ้ยจะ เฮ้ย เราต้องไปตามหาเนื้อคู่ ต้องตามหาเนื้อคู่ให้ได้ จะยิงกันยัง ตบหัวโยก นี่คือเนื้อคู่ของข้า <laughs> ได้เนื้อคู่เรียบร้อย ตอนนี้อาม่าไม่อยู่ ไหนวะ ใครได้ปืนไฟวะเนี่ยไอ้พวก อาม่ามา เดี๋ยวจะไปหาเนื้อคู่ต่อ พี่อาม่าไล่เอิญทุกคน เอียนนี่ซอยเนี้ย ซอยแล้ว มันเอาไฟมาเผาเอิญ เฮ้ยเฮ้ย กูบ้าขามันแน่ ชิบหายแล้วอาม่าขามันตายแล้ว เย้ โคตรแจ๋วเอา ไปหาเนื้อคู่กันเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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  เนื้อคู่ฉัน มันคือเนื้อคู่ของฉัน หยุดอีผู้หญิงคนนี้มันอยู่ไหน หยุดเลย อีผู้หญิงคนนี้มึงจะมาแย่งเนื้อคู่กู หยุด หยุด จะมาแย่งเนื้อคู่กูเหรอเอาตายเลย <laughs> อาม่ามันเผา อาม่าเผาทิ้งแล้ว ไปไปไป ขณะนี้กองทัพกิ๊กของฉัน ได้กำหลับแฟนของฉันเรียบร้อยแล้วไม่ ฉันจะฆ่าแฟนของฉันเอง นี่ ปืย ปืยเอา <laughs> ให้ทุกคนอามาเผาเอิญกิ๊กเอิญหายเลย ไม่ เฮ้ย กิ๊กกูฆ่ากัน หยุดแฟนกูหาย นี่แฟนฉันมันมาเผาคนอยู่ที่นี่แหละ เห็นอยู่แวบๆยังไงเจอมันแล้ว เราต้องไปอยู่กับกองทัพกิ๊กของเราให้กิ๊กของเรากำหลาบแฟนของเราซะ นี่ไงใช้ได้ไอ้กิ๊กยิงมัน ยิงแฟนฉันซะ ฉันจะยิงแฟนข้าเองนี่ แล้วเราก็จะไปเล่นกับกิ๊กต่อ กองทัพกิ๊กของข้า จงกำหลาบแฟนข้าซะ ใช่แล้วเอ้ย กิ๊กยิงลูกหลงเสียเอิญเฉย แฟนเอิญตายอยู่ ใช่แล้ว แล้วก็จะไป หาผู้บ่าวต่อ หยุด หยุดกิ๊ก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 เอิญหลบกิ๊กเอิญหลบได้ กิ๊กเอิญหายตัวไป กิ๊กเอิญหายตัวไปเอิญขังกิ๊กไม่ทัน อ้าวใครยิงวะ no เอ๊ะ หยุด stop ให้บอกให้ยิงเอ้ย ยิงกิ๊กเขาตายเฮ็ดหยังกิ๊กเอิญฆ่ากิ๊กเอิญ กิ๊กเอิญหมดเลยเฮ้ย หยุดหยุด เฮ้ยดูดิมันวางไอ้บอลให้เอิญด้วยอ้าว ตายคู่เลย เราต้องฆ่าแฟนเราให้ได้ จากนั้นเราก็จะไปสังหาร ไม่ใช่สิเราจะไปอยู่กับกิ๊ก สังหารแฟนเสร็จ จะไปฆ่าแฟนเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นไปหากิ๊กได้ เฮ้ย กิ๊กขาคอย เฮ้ยมันจำมันได้มันจำมันได้มันพาเอิญไปหลบ เดี๋ยวแฟนฉันมาเห็นนะ เดี๋ยวแฟนฉันมาเห็น เดี๋ยวแฟนเราจะเห็นนะ เดี๋ยวแฟนเราจะเห็น แฟนเราไม่เห็นแล้ว โอเคเราจะหลบอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อยู่กับกิ๊ก เดี๋ยวแฟนเรามาเห็นนะระวังเธอตายนะถ้าสมมุติว่าแฟนเรามาเห็นน่ะ <laughs> ดูหน้าตาฉันสิ สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ได้ยินเสียงไฟเผาใกล้ๆใช่ปะเฮ้ย แฟนกูมาแล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวมันเผากูแล้ว <laughs> อ่ะ ให้ทุกคนแฟนเราเห็นได้ไงวะ ไม่ไปหากิ๊กไปหาช่วยกิ๊กหยุด stop อย่า ทำร้ายกิ๊กฉันนี่ กิ๊กเอิญยังไม่ตาย เออกิ๊กกูยังไม่ตาย เฮ้ย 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 ทุกคนมันเผาเอิญกับกิ๊กเอิญน่ะ เฮ้ยกิ๊กเอิญหาย ผู้บ่าวเฮีย ทุกคนตอนนี้ผู้หญิงสองคน ยืนเฮียงกันเฮ้ยกิ๊กเอิญตามมา หยุด เอา <laughs> เฮ้ยกิ๊กเอิญเรียกเอิญแล้วกิ๊กเอิญเรียกเอิญแล้ว เฮ้ยมันเรียกเอิญมานี่ มันเรียกเอิญมาที่นี่แล้วดูดิดูดิ <laughs> มันมีความพยายามว่ะมันมีความพยายาม น้องพี่มีแฟนแล้วน้อง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ แต่ระวังแฟนพี่นะกันนะน้องเดี๋ยวมันมาเห็น <laughs> ถ้าแฟนพี่เห็นน้องนะน้องตายแน่ๆเลย น้องไม่มีปืนเลยเหรอ อะไรวะ เอ้ยมีท่าเดียวกัน <laughs> เฮ้ยเต้นด้วยกันเฉย <laughs> มันแอดมาด้วยอย่าแฟนพี่ด่า stop มันมาแล้วแน่เลยไอ้น้อง ตอนนี้แฟนพี่ <laughs> ตอนนี้แฟนพี่ยังไม่เห็นนะไอ้น้องนะ เดี๋ยวถ้ามันมานะไอ้น้องนะ ชิบหาย เราไปที่อื่นกันเถอะไอ้วอมึงเปื่อยแล้ว อ๋อนอนเหรอ เฮ้ย มาอย่ามาค้ำให้สิวะเฮ้ย <laughs> ขณะนี้แฟนเราหัน ขณะนี้อาม่ายังหาเอิญไม่เจอนะทุกคน เรากับกิ๊กกำลังคานเพื่อจะหลบอาม่านะ ถ้าอาม่าเห็นมันอาจจะไหม้ได้เลยเนี่ย โดนเผาทั้งเป็นแน่เลยสองคนเรา ตอนนี้มันไม่อยู่ไอ้น้อง อย่าให้มันอยู่แล้วกัน นอนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวแฟนกูจะเห็นนะเว้ยเฮ้ย ไปที่อื่นกันเถอะไอ้น้อง ตรงนี้ไม่ปลอดภัย เอ้ยอย่าดึกแจ้งสันแม่บักน้องอันนี้ ขณะนี้ยังไม่เจอวี่แววอาม่าเลยนะทุกคนนะ อาม่าทำอะไรอยู่วะ เอ้า กิ๊ก มันมาแย่งเอิญ มันไปฆ่ากิ๊กเอิญ เอ้า ไอ้นี่ก็ฆ่ากิ๊กเอิญอีกคนส่วนไอ้นี่มาฆ่าเอิญ เฮ้ย เฮ้ย กิ๊กกูอยู่นี่เอง มันมาเอาไอ้วอ ต้องฆ่าแฟน อ้าว ขณะนี้หากิ๊กไม่เจอ เฮ้ย มาที่จุดนัดพบแล้วเหรอ โอเค โอเคเลยไอ้น้อง <laughs> แล้วเราจะหลบแฟนเราที่นี่นะน้องนะ วางไอวอลเรียบร้อย มันรู้งานว่ะ ดูดิ ดูดิ มันปิดไอวอลไว้ เดี๋ยวพี่ปิดให้อีกทบหนึ่งนะไอ้น้อง เดี๋ยวนี่ นอน เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> มันมองกล้องด้วยทุกคน ทำไมตอนนี้อาม่าไม่มาหาเอิญวะ สงสัยไม่รู้ว่าเอิญอยู่นี่ แล้วใครยิงวะ แล้วก็จะมาสุ่มปืนต่อนะคะ ปืนนี้ เด้เด้ง <laughs> เอิญเหลือพิมพ์เขียวอีก2อันใช่ไหมวะ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถูกต้องนะคะ พิมพ์เขียว2อันเนาะ อันดับแรกเราสุ่ม5อันไปก่อนเลย ไม่ใช่ สุ่ม1อันก่อน โอ้ย โอเค5อัน ได้ลูกแก้ว เอ้ยสุ่มแบบรัวๆเลยนะคะ โอ้ พิมพ์เขียว2อันเหรอ มันต้องอย่างนี้เว้ย <laughs> อีกอันนึงเว้ย อีกอันนึง ต้องได้เว้ย ปืนเอิญต้องได้ เอิญอยากได้มาก ฮะ ยังเพชรยังเหลืออยู่ไอ้น้อง เพชรยังเหลืออยู่ไอ้น้อง ไปเลยนะคะ เอิญสุ่มแบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าเอิญรีบ <laughs> ขอพิมพ์เขียวอีกหนึ่งอันไอ้น้อง อ้าว ขอพิมพ์เขียวอีกหนึ่งอันนะคะ จบค่ะ จบ ได้แล้วค่ะ ปืนชั้น <laughs> สุดยอด แลกเลยจ้า แลกเลย นี่ นี่ <laughs> ฮ่า ฮ่า เฮ้ ฮ่า มันมีไอ้กล่องอันนี้มานะทุกคน ผู้รอดชีวิตคนใหม่วะสั่น มันคือกล่องอะไรอ่ะ เปิดขายกล่องตัวละคร ศาสตราจารย์เค เขาคือศาสตราจารย์เคพะนะ เพิ่งเคยได้ยินนะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็มาสุ่มได้นะคะ นี่อยากได้มานานแล้วนะทุกคน เสื้อตัวนี้เห็นเขาใส่กันดีมากเลย ใส่กันดีจริงๆ ไอ้เสื้อดำๆเนี่ย เย้ อะไรวะ เฮ้ยทุกคน ศึกนี้ต้องรอดวะสัน บูย่า บูย่า1ครั้งจะได้เสื้อตัวนี้ไปใส่3วันนะคะ แล้วก็อยู่รอดครบ3นาที แล้วก็จะได้เงิน300 อยู่รอดครบ6นาที เราจะได้ บัตร อะไรวะ บัตรโก แล้วก็อยู่รอดครบ10นาทีจะได้ ไอ้กล่องสุ่ม skin ปืนนะคะ ตัวนี้ เป็น skin ปืนลูกซองยาวนะคะ ใครสนใจก็เล่นเอานะคะทุกคน เฮ้ย กิจกรรมอะไรวะเนี่ย Super Hit Party วะสั้น มีคาตานะมอไซค์แล้วก็ อะไรวะ รางวัลทั้งหมด รางวัลทั้งหมดวะสั้น ว้าวว้าวรางวัลใหญ่ก็จะเป็นมอไซค์แล้วก็มีด ท่าเต้นคาตานะนะคะ รางวัลใหญ่5อย่าง น่าสนใจแต่ว่าเพชรเอิญหมดแล้วนะปราบเซียนเวียนอาวุธคืออะไรวะ ปราบเซียนเวียนอาวุธเวียนอาวุธ เล่นปืนที่มันกำหนดใช่ไหม ใช้อาวุธประเภท นี้ สังหารศัตรู ตามจำนวนก็คือ3เกมนะทุกคน จะได้รับกล่องสุ่มนะคะ อาม่าก็มีช่องแล้วนะคะพิมพ์เข้าไปว่าอาม่าเองฮับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้นะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย